โชคดีนะคะที่รักค่ะขาฉันจะต้องคิดถึงคุณมากแน่ๆเลยอ่ะแม่คะเรามาเล่นซ่อนหากันเร็วๆไม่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 แม่ไม่หลงกลอีกแล้วแม่จะจับตาดูลูกเอาให้แบบว่าตลอด24ชั่วโมงไปเลย ลูกไม่มีทางกระดิกตัวไปไหนได้แน่ แนนซี่ นี่หายตัวไปอีกแล้วเหรอลูกได้คุณแม่ยอดนักสืบเริ่มปฏิบัติการได้ อู้สวยแล้วไงตาเอ๋ทำอะไรของพี่ครับเนี่ยช่วยพี่ซ่อนตัวหน่อยนะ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 ไม่ครับนะน้องๆนะ ก็ได้ครับ เอานี่ไปเลยขอบใจมากนะจ๊ะ พี่อยากจะได้อย่างอื่นด้วยอ่ะช่วยพี่หน่อยได้ป่ะครับว่ามาเลยครับโอ้โห ยาวยิ่งกว่าหางว่าวอีกเนี่ย ขอบใจมากนะจ๊ะน้อง แล้วใครจะช่วยฉันกันล่ะเนี่ย นี่เห็นพี่สาวของลูกบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะเปล่าครับไม่เห็นครับเอ๊ไปหลบอยู่ที่ไหนกันนะนี่ไงพ่อโทรมาแล้วหวัดดีตื้อตะเกินค่ะเราสบายดีค่ะคุณแล้วแนนซี่อยู่ที่ไหนซะล่ะออกไปข้างนอกเหรอ แนนซี่เหรอคะเดี๋ยวฉันเรียกให้ค่ะนี่ไงมาแล้วมาแล้วอ้าวแนนซี่ผมลูกเป็นอะไรไปน่ะฮะเราลองทำสไตล์ใหม่ดูนะคะเหรอก็น่ารักดีนะงั้นพ่อไปก่อนก็แล้วกัน bye bye ค่ะโอ้ยเราจะต้องลงมือค้นหาแนนซี่กันแล้วล่ะ นักสืบมาร์คลงมือปฏิบัติการได้ อุ๊ยเกือบลืมไปเนี่ยเราจะต้องติดตั้งกล้องก่อน สิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องซ่อนให้แนบเนียนเข้าไว้ ไม่มีใครคงจะมาสงสัยตุ๊กตาหมีหรอก ตัวสุดท้ายงั้นติดไว้บนลูกบอลของหมากันแล้วกัน แต่ว่าลูกบอลนี่มีไว้เล่นไม่ใช่วางไว้เฉยๆแบบนี้นะฮะคุณเจ้านาย โอ้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยมาร์คเล่นตุ๊กตาเนี่ยนะเฮ้ยใครจะคิดกันล่ะนี่ห้ามถ่ายคลิปวิดีโอนะ อุ้ยปวดหลังแทนอบาดนี่จะต้องหาเก้าอี้ซะหน่อยแล้ว เอ๊ลูกจะไปอยู่ที่ไหนได้บ้างนะ งั้นลองดูใต้โซฟาดีกว่าเย้ถุงเท้าโอ้ยตามหามาตั้งเนิ่นนานแน่ไปอยู่กับคู่ของเธอกันแล้วกันนะจ๊ะ ว้ายวันนี้จะว่าไปก็โชคดีเหมือนกันนะเนี่ยงั้นฉันจะหาแนนซี่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยโอ้ยงั้นพักสักหน่อยดีกว่า นี่เก้าอี้ที่คุณพี่ขอเอาไว้โหยทำไมมันดูธรรมดาจังเลยล่ะจ้ะได้จ้ะ แต่ว่าคงจะต้องแปลงโฉมกันสักหน่อย ขนสัตว์เทียมสีชมพู แล้วก็หัวใจ เห็นไหมดูน่ารักขึ้นกว่าเดิมอีกอ่ะ แต่ว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่นะเนี่ย อ๋อตุ๊กตาสัตว์ประหลาดไง ทีนี้ดู perfect แล้วล่ะ คุณพี่แนนซี่จะเอาเครื่องสำอาง เอ๊ะ เป้เหรอ ดีเลยดีเลย ว่าแต่ไอ้เจ้านี้มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย ตัวหนังสือดูอย่างกับรหัสลับอะไรสักอย่างแน่ แต่ก็ช่างมันเถอะ งั้นก็เอาไปให้หมดทุกๆอย่างนี่แหละ อะแม่ครับ ผมกำลังรีบไปครับ เดี๋ยวนั่นอะไรนะฮะ ลูกจะเอาเครื่องหนีบผมเนี่ยไปทำอะไรเหรอ ผมก็เอาไว้ปิ้งขนมปังยังไงล่ะครับแม่ เหรอ จ้ะ แล้วลิปสติกล่ะฮะจะว่ายังไง ก็เอาไว้ปลอมตัวยังไงล่ะครับ แล้วเจ้าแผ่นแว็กขนเนี่ยล่ะฮะก็เอาไว้ฝึกทนความเจ็บปวดยังไงล่ะคะแม่ เอาไป แล้วนายโกรธเรื่องอะไรมากันล่ะเนี่ย ไม่อะไม่มีใครเลยอันแน่ แนนซี่เจอตัวจนได้นะอ้าว ขอโทษนะจ๊ะที่รบกวนนั่นมันไม่ใช่แนนซี่สักหน่อย อยู่นั่นไง จ๊ะเอ๋จับได้แล้วคุณเป็นใครกันล่ะคะเนี่ย เดี๋ยวว่าแต่คุณเห็นลูกสาวของดิฉันบ้างไหมคะไม่เห็นเหรออ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะ จะต้องตกแต่งห้องนี้ใหม่ทั้งหมด เริ่มจากจุดไฟบนโต๊ะก่อนเลย วางโคมไฟเอาไว้ตรงนี้ หุ่น figure ก็เอาไว้ตรงนี้ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วเริ่มตรวจดูความปลอดภัยได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ในห้องน้ำนะ งั้นแอบเข้าไปดูหน่อยดีกว่า แนนซี่นั่นใช่ลูกหรือเปล่าฮะ โอ้โห เอ้าว่าไงคะแม่ มาเข้ามาสิคะ โอ้ยในนี้น่าอยู่จังเลยเนาะแม่ล่ะชอบแนนซี่ลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยฮะ โอ้คุณแม่หลับปุ้ยเลยงั้นห่มผ้าให้แม่หน่อยดีกว่าเผื่อว่าแม่จะหนาว น้องพี่อยากจะได้ชั้นแบบนี้อ่ะเอาแบบนี้เป๊ะๆเลย ครับครับครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ครับขอบใจมากนะจ๊ะแนนซี่อ้าวไม่มีใครอยู่เลยโลเอ๊ะแล้วจะอยู่ในนี้ไหมเนาะ ฮะไม่มีนี่ งั้นไปหาที่อื่นต่อดีกว่า อ๋อฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ครับเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ อันนี้ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วเยี่ยมมากจากคุณน้องทีนี้ฉันก็มีพื้นที่วางต้นไม้แล้ว เพิ่มไฟจะได้ดูสวยๆ โอ้โหสวยปังปุริเยะสุดๆ แต่ว่ามีอะไรบางอย่างขาดหายไปอยู่นะเนี่ย ฉันนึกออกแล้วจะต้องดับร้อนซะหน่อย น้ำอารมณ์เย็นๆน่ะช่วยได้แน่นอน โอ้นั่นแนนซี่นี่นะ อ้าวหายตัวไปไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเรา นี่นายอย่าทำแผนการของฉันแตกนะโอเคไหมครับไปหลบใต้บันไดได้เลยครับพี่ หนูเห็นแนนซี่พี่ของเธอหรือเปล่าไม่เห็นครับเอ๊แปลกจังเลยแฮะ แนนซี่อยู่ที่ไหนกันนะจะต้องหาให้เจอให้ได้ โอ้ช่องระบายอากาศนี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แนนซี่ลูกเสร็จแน่ๆ
Ew.
งานนี้แม่กำลังจะไปหาลูกเดี๋ยวนี้แหละจ้า อ้าวอาบน้ำอยู่นี่นะ คราวนี้หนีแม่ไม่พ้นแล้ว แนนซี่ อ้าวไม่มีใครอยู่อีกแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยงงจัง เอ้ย แล้วฉันจะลงไปได้ยังไงล่ะทีนี้ เคล็ดลับสำหรับนักสืบเหรอได้กดดูเลย น่าสนใจดีฮะ อ่ะรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงก่อนอื่นจะต้องวางแผนให้รอบคอบ วาดวงกลมเพื่อจำกัดวงให้แคบลง ห้องครัวห้องรับแขกห้องน้ำ ตรงนี้ฉันก็ไปมาแล้วนี่ รู้แล้ว ทุกๆอย่างบ่งบอกว่าจะต้องเป็นห้องเก็บของแน่ๆ แนนซี่แม่เจอตัวหนูจนได้โอ้ค่ะว้าวลูกตกแต่งห้องนี้ไปเยอะเลยนะเนี่ยค่ะแม่นี่ค่ะนี่ค่ะลองดูนี่สิคะอุ๊ยแม่ชอบมากๆเลยลูกรักผมได้มาแล้วครับอ้าวพี่แนนซี่กลับมาแล้วเหรอครับโอ้ยมาร์คเอ้ย ลูกทำอะไรน่ะโอ้โห สวยจังขอบใจมากนะจ๊ะลูกๆ ทุกคนครับพ่อกลับมาแล้วอ้าวแล้วอะไรกันล่ะเนี่ยประกาศตามหาคนหาย